สวัสดีครับลูกค้าที่น่ารักทุกท่านครับผมมาพบกับผมเหมือนเดิมนะฮะเจเซ็นทรัลคาร์ติวนนท์45จังหวัดนนทบุรีครับลูกค้าเรามีรถดีรถสวยราคาถูกไว้ให้ลูกค้าอยู่เสมอแล้วก็อยู่ตลอดนะครับลูกค้าแล้วก็กราบสวัสดีเทศกาลสงกรานต์หรือปีใหม่ไทยนะครับลูกค้าผมขอให้ลูกค้าทุกท่านนะฮะครอบครัวมีความสุขแล้วก็นะครับประสบความสำเร็จในการงานเฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านนะครับลูกค้าขอให้มีความสุขนะครับลูกค้านะแล้วก็รักลูกค้าทุกท่านนะครับแล้วก็ ผมซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองเหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนที่เพิ่งมาเจอคลิปผมคลิปแรกไม่ต้องตกใจและไม่ต้องแปลกใจผมเอารถมาถ่ายรีวิวแบบสดๆคือสดๆผมไม่ได้ไลฟ์สดนะฮะผมถ่ายบันทึกวิดีโอแล้วเอามาลงในคลิปในช่อง YouTube ของผมเองนะฮะและที่สำคัญครับ ผมได้รถมาแบบไหนผมเอามาถ่ายเลยนะฮะถ้าเกิดผมเห็นตำหนิตรงไหนผมไล่ทำสปาทำคลีนนิ่งให้ลูกค้านะฮะแล้วก็ตอนที่ผมส่งรถอะรถจะไม่เหมือนสภาพกับที่ผมถ่ายคลิปแน่นอนนะเดี๋ยวนี้ผมเอา Mercedes-Benz ตัว H-Class นะครับที่บอกเลยว่าเป็นรถที่ตัวคลาสสิกมากและโฉมนี้เป็นโฉมที่ขายดีอีกหนึ่งรุ่นนะถ้าย้อนไปเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วราคานี้จับแทบไม่ได้เลยนะขายกันเป็นล้านนะครับลูกค้าวันนี้เนื่องจากรถ EV เข้ามารถไฟฟ้าเข้ามานะครับราคามือ 2 ลงเยอะมากแล้วรถคันนี้สภาพโดยรวมจริงๆแล้วถ้าลูกค้ามาเห็นรถจริงอ่ะรถทรงยังหล่อและสวยมากนะครับลูกค้าเดี๋ยวผมจะพาไปชมแบบละเอียดเลยถ้าลูกค้าหา S320 ดีเซลเอาไว้ใช้นะฮะเดี๋ยวนี้พาไปชมกันครับกับ Mercedes-Benz นะฮะคันนี้เป็นตระกูล S-Class นะครับเป็นตัวท็อปสุดในรุ่นนะฮะลูกค้าเครื่องยนต์เป็นดีเซลเป็น CDI นะครับเป็น S320 นะฮะรถปี 2007 นะฮะเป็นเครื่องยนต์ Common Rail นะฮะลูกค้าเป็นประตูดูด 5 บานรวมถึงหลังคาซันรูฟไฟฟ้าครับลูกค้าหล่อมากครับรถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำแก้มหน้าแก้มข้างประตูทุกบานเดิมโรงงานสนิทเลยนะฮะแม็กเป็นแม็กเดิมตรงรุ่นเป็นแม็ก AMG แท้ยางเป็นยางมิชลินไฟหน้าไฟท้ายเดิมทั้งหมดนะฮะไม่เคยจมน้ำไม่เคยพลิกคว่ำด้วยนะฮะ ตำหนิมีบ้างอยู่แล้วครับลูกค้าเนื่องจากเป็นรถยนต์มือสองนะฮะถ้าลูกค้าสังเกตดีๆนะครับจะมีรอยหินนะฮะรอยจุดอย่างเงี้ยแต่มันน้อยมากนะมันน้อยมากคันนี้สภาพยังสดนะส่วนตัว daylight เนี่ยถ้าลูกค้าไม่ชอบบอกให้ผมแกะออกเดี๋ยวผมแกะออกให้นะครับ เดี๋ยวผมให้นี่เจ้าของเดิมเขาติดมาแบบนี้เลยนะฮะผมก็ให้ไปหมดนะครับเซ็นเซอร์ข้างหน้า6ดวงยังอยู่ครบนะฮะไฟตัดหมอกโรงงานไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ซีนอนและเหมือนที่ผมบอกทุกคลิปอะฮะ Mercedes-Benz ไฟจะไม่ได้ออกสีขาวนะไฟเป็นโคมสีเทาแล้วไฟยังสวยมากนะฮะลูกค้าตะเข็บฝากระโปรงแก้มข้างยังเดิมสนิทนะกิ๊บล็อกเดิมหมดนะครับแม็กลายนี้เท่มากครับไม่ค่อยได้เจอแม็กลายนี้เท่าไหร่นะฮะปกติจะเป็นมาได้มาเป็นตัว5ก้านนะครับอันนี้จะเป็นลายแฉกเล็กนะฮะแฉกเล็กแต่เป็นตัวนิยมเลยนะเป็นตัวของ AMG นะฮะ คิ้วต่างๆเดิมสนิทเลยนะทุกคลิปเนี่ยผมจะให้ลูกค้าดูนี่ขอบแผงจิ้งหรีดต่างๆนะฮะสนิทกระจกเลยนะฮะไม่มีแตกนะลูกค้านี่ผมให้ดูขอบยาง ยางไอกระจกหน้านะฮะยังอยู่ครบนะขอบยางสลูปต่างๆยังดูดีนะฮะหลังคายังใสนะเนี่ยชุดขอบประตูต่างๆแผงรีดน้ำเนี่ยลูกค้าพวกนี้สำคัญมากนะฮะถ้ายางแตกเนี่ยหมายถึงว่ารถจอดตากแดดแล้วประตูดูดนะยังใช้ได้นะครับประตูดูดยังใช้ได้ปกตินะครับทุกบานนะครับสีผมเรียกว่าไร้ตำหนิและคันนี้ถูกการเคลือบแก้วมาแล้วนะครับเจ้าของเดิมเคลือบแก้วมาแล้วสีถึงเงามากครับคิ้วกันกระแทกต่างๆนะฮะไม่มีตำหนิให้เห็นเลยนะครับรวมถึงชุดแม็กนะครับรถนี่ดูดีมากเลยนะลูกค้าได้เป็นสีดำด้วยนะฮะ ผมได้ส่วนใหญ่รถผมซื้อมาฮะผมค่อนข้างคัดเหมือนกันนะแต่บางทีผมขายมานานลูกค้าอาจจะเพิ่งเห็นผมเมื่อสักประมาณ 2-3 ปีนี้จริงๆผมขายมาเป็นจะ10 ปีแล้วนะฮะเมื่อก่อนมันไม่ใช่โลกออนไลน์ฮะลูกค้าผมก็เลยไม่ได้ทำตลาดออนไลน์หลังๆมาเราได้ทำโลกออนไลน์เราก็เอาข้อมูลของเราทั้งหมดมาสู่ในโลกออนไลน์ทำให้ลูกค้าได้รู้จักผมมากขึ้นนะครับก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับนะฮะท้ายก็ท้ายเดิม 100% นะครับแล้วก็ไฟนี่ลายงาไม่มีเลยนะโลโก้ S320 โลโก้เบนซ์ CDI นะครับยังเดิมนะลูกค้าสภาพยังมากริบเลยนะตำหนิยังไม่เห็นเพิ่มนะครับตอนนี้นะตอนนี้ยังตำหนิยังไม่เห็นเพิ่มนะฮะเส้นไล่ฝ้าข้างหลังอยู่ครบหมดนะครับ ราคา ที่ผมบอกลูกค้าเมื่อสักครู่ย้อนไป 4-5 ปีเป็นล้านครับวันนี้ เนื่องจากรถ EV เข้ามาเยอะครับทำให้ตลาดราคารถมือสองร่วงกระจายเลยครับแต่มันเป็นข้อดีนะลูกค้าทำให้เราได้รถที่สภาพสวยๆไปใช้ครับแล้วก็ได้รถปีไม่ได้เก่ามากแล้วก็ได้รถตัวแพงๆนะครับที่ซื้อขายกัน 5-6 ล้านนะเอามาใช้ในราคาแค่หลักแสนสำหรับ Mercedes-Benz S320 เครื่องยนต์ CDI ตัวท็อปสุดในรุ่นนะครับผมเอาแค่นี้พอนะฮะวันนี้นะครับรถปี 2007 นะฮะเอาแค่นี้พอครับ 495,000 บาทนะครับจัดไฟแนนซ์ไม่ได้แล้วนะลูกค้าต้องซื้อสดแล้วก็ถ้าลูกค้าจะเอาไปเข้าไฟแนนซ์ต้องซื้อสดแล้วโอนเล่มเป็นของตัวเองแล้วเอาเล่มไปจำนำทะเบียนอันนี้ยังพอได้นะครับลูกค้าแต่ถ้าเป็นรถตระกูลเฉพาะต่างๆนะฮะกลุ่มพวกนี้นะฮะลูกค้ายอดการตลาดเขาให้ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับเพราะเขาถือว่าเป็นรถเฉพาะทางนะจะไม่ได้เป็นรถทำมาหากินทั่วไปนะครับนะฮะลูกค้านะครับสภาพคือมายังสดมากครับเดี๋ยวผมพาดูภายในดีกว่าครับพอดีรีวิวหลายคันจัดเลยเพราะผมจะกลับต่างจังหวัดนะลูกค้าก็ไปเป็นอาทิตย์เลยนะฮะ เอาจะเอาคลิปไล่ลงวันนี้ให้หมดเลยนะครับลูกค้านะครับแล้วก็จะหายไปประมาณสัก7วันนะหายไปเป็นอาทิตย์เลยนะครับกลับต่างจังหวัดนะครับ นะฮะข้างในเป็นสีเทาครีมครับ นะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ผมเปิดให้ดูนะครับข้างในจะเป็นสีเทาครีมนะครับสภาพโดยรวมถือว่ายังโอเคมากเลยนะฮะลูกค้าสภาพยังโอเคเดี๋ยวเปิดกระจกก่อน ขออนุญาตนะครับ แป๊บนึงนะฮะ ไม่ได้ดูไล่ดูนะครับ นะฮะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยเดิมโรงงานนะครับลูกค้าแล้วก็สภาพก็ยังสมบูรณ์อยู่ยังสวย นะครับพวงมาลัยเท่มากครับแล้วก็เกียร์จะอยู่ที่มือแล้วนะครับเบาะเป็นเบาะเดิมโรงงานนะครับสภาพยังใหม่มากครับลูกค้าก็จะมีเนี่ยมีเบาะตรงกลางอย่างเดียวนะครับหนังที่เขาย่นๆเดี๋ยวผมดึงให้ใหม่นะฮะเดี๋ยวผมอันนี้เดี๋ยวผมทำให้ใหม่นะลูกค้า สภาพยังดูดีนะครับลายไม้ต่างๆยังโอเคนะครับแล้วก็หลังคาก็จะเป็นสลูปไฟฟ้าทำงานได้หมดนะใช้งานได้หมดนะฮะไม่มีเสียนะครับลูกค้าทำงานปกตินะครับสภาพโดยรวมถือว่ายังสวยแล้วก็ยังสดอยู่นะฮะค่อนข้างสะอาดมากครับข้างในนะครับ ข้างในนะครับ พวงมาลัยดูดิ สภาพคือยังสดปิ๊งเลยนะชุดงานคอนโซลงานลายไม้ต่างๆไม่มีแตกนะฮะเลขไมล์อยู่ 170,000 กว่าๆนะครับ นะถือว่าไม่เยอะส่วนใหญ่รถกลุ่มพวกนี้ฮะลูกค้าส่วนใหญ่จะอยู่กับลูกค้าที่ค่อนข้างมีฐานะหมดนะครับแล้วก็บางท่านก็ซื้อไปเก็บนะฮะบางท่านก็ใช้งานน้อยนะครับด้านข้างก็จะเป็นที่วางของวางเหรียญได้นะครับทำงานได้หมดนะฮะชุดลายไม้ต่างๆแล้วก็รวมถึงชุดโครเมียมต่างๆนะครับไม่มีแตกไม่มีลอกให้เห็นเลยนะฮะสภาพยังสดมากนะครับสภาพยังดูดีส่วนเดี๋ยวระบบไฟกระจกอะไรพวกนี้เดี๋ยวผมไล่ให้ใหม่หมดนะลูกค้าเมื่อกี้ผมกดแล้วมันไม่ลงนะครับมันลงเฉพาะคนขับผมทำให้หมดนะผมปล่อยรถพร้อมใช้งานเหมือนที่ผมบอกนะฮะรถไม่พร้อมผมไม่ได้ปล่อยให้ลูกค้านะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับสบายใจได้นะฮะ เบาะต่างๆก็สภาพยังดูดีนะครับอาจจะมีรอยย่นของหนังบ้างนะครับแต่เดี๋ยวผมลงแว็กลงน้ำยาให้มันก็จะหายไปเกือบหมดเลยนะครับ ฝ้าเพดานก็ถือว่ายังสะอาดนะครับรวมถึงประตูลายไม้พวกเกะพวกนี้ก็ใช้ได้หมดนะฮะแล้วก็ม่านข้างนะฮะม่านหลังต่างๆม่านข้างเบาะข้างหลังปรับไฟฟ้าได้นะครับ ผมชอบตัว S Class อย่างหนึ่งคือรถ feeling เขาจะเป็นคันใหญ่ครับลูกค้าแล้วก็การออกแบบดีไซน์ค่อนข้างกว้างนะฮะแล้วก็ออปชั่นมาดีมากถุงลม 12 ลูกครับถุงลมนิรภัยนะครับมีม่านข้างไฟฟ้าม่านหลังให้แล้วก็เบาะหลังปรับได้นะปรับเอนลงได้นิดนึงแล้วก็ปรับตัวเบาะตัวล่างนะครับ ปรับตัวเบาะตัวล่างนะครับ นะฮะท้ายต่างๆก็สภาพยังดูดีนะครับ คิ้วยังดูดีนะขอบยางต่างๆพวกนี้เดิมหมดนะครับเดิมสนิทแล้วก็ด้านหลังค่อนข้างสะอาดมากครับลูกค้า ป้ายฉุกเฉินยังอยู่ครบเหมือนเดิมหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวผมดูเปิดดูข้างล่างให้นะครับข้างล่างก็จะเป็นเครื่องมือยางอะไหล่นะฮะอยู่ครบแม่แรงก็อยู่ครบนะลูกค้า นะอยู่ครบหมดนะตะเข็บเดิมทั้งหมดนะครับเหลือแต่ฟอกทำความสะอาดนะครับ นอกนั้นโดยรวมยังสมบูรณ์อยู่นะครับยังสมบูรณ์อยู่นะฮะ เดี๋ยวให้ดูประตู นี่ม่านข้างก็จะเป็นไฟฟ้าเหมือนที่ผมบอกครับแล้วก็มีม่านตรงหูช้างนะอันนี้มันจะออกมาพร้อมกันนะสไลด์ข้างนี้จะสไลด์ลงนะครับ ผมขายรุ่นนี้ ตั้งแต่ราคามือสองล้านต้นๆนะตอนนั้นอะ ตอนนี้ดูดิลูกค้าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะครับซื้อแล้วจบนะฮะ ผมขายตัวนี้ตั้งแต่ล้านต้นๆนะครับ ตอนนี้เหลือ 400,000 กว่าบาท โอ้โหราคาแบบลงเยอะมากครับแต่ผมว่าราคาลงค่อนข้างแข็งครับยิ่งเราได้รถสภาพสมบูรณ์แล้วก็ตะเข็บเดิมหมดเนี่ยยังไงก็มีราคานะลูกค้าสภาพโดยรวมนะครับ นะภายในก็ยังดูดีอยู่นะครับ ยังปิ๊งอยู่นะฮะไม่น่าเกลียดครับแล้วก็เดี๋ยวพวกงานที่ผมบอกครับเดี๋ยวผมไล่เคลียร์ให้หมดน้ำมันเครื่องเนี่ยผมเปลี่ยนให้ฟรีนะ แต่คันนี้เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีมากครับลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลยครับซื้อไปเอาไปใช้งานยาวๆเลยนะฮะ เดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องยนต์ให้ดู ขออนุญาตสตาร์ทเลยนะครับและเครื่องเป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่เสียงเงียบครับ ไม่เหมือนรุ่นอื่นนะบางรุ่นน่ะเป็น BMW ตระกูลพวก E60 พวกอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่เสียงดังนะฮะ คันนี้ผมบอกเลยว่าถ้าเป็น S320 น่ะ ผมว่าเครื่องไม่ได้ดังมากนะฮะแล้วห้องเครื่องผมยังไม่ได้ล้างนะเนี่ยฝุ่นยังเกาะอยู่เลยนะครับ เดี๋ยววันที่ผมปล่อยรถที่ผมล้างให้หมดเลยนะฮะล้างแล้วก็อบน้ำยาลงแว็กให้นะครับรถจะสะอาดกว่านี้เยอะเลยนะตะเข็บข้างขอบยางมันเนี่ยยังเดิมสนิทเลยนะฮะ เดิมหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ฟังเสียงเครื่องนะ เสียงเงียบมากครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมนะลูกค้าแล้วก็สวัสดีเทศกาลสงกรานต์นะฮะรักลูกค้าทุกท่านครับผมไม่มีอะไรนะครับผมตรงไปตรงมานะครับลูกค้าบางท่านอาจจะเจอคลิปผมครั้งแรกก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับเหมือนที่ผมบอกครับผมได้มาแบบไหนผมมารีวิวก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรื่องเก็บงานเดี๋ยวผมทำให้ตามที่พูดแน่นอนนะครับขอบคุณมากนะครับ